วันนี้ก็พาทุกๆคนนะครับ มาสู่บ่อชุบตัวนะครับ ถ้ำนาคีนะครับ อยู่ที่อำเภอบ้านแพงนะครับ จังหวัดนครพนมนะครับ บริเวณนี้เนี่ยเขาเรียกว่าบ่อชุบตัวนะครับ จริงๆในบริเวณนี้เนี่ยจะมีบ่ออยู่หลายจุดนะครับ แต่ที่เจ้าหน้าที่อนุญาตจริงๆเนี่ยก็จะมีอยู่จุดที่ 1 กับจุดที่ 2 เท่านั้นนะครับ ก็ขอให้นักท่องเที่ยวทุกคนนะครับทำตามกฎนะครับ แล้วก็เชื่อฟังไกด์นะครับ อันนี้สำคัญนะครับ อย่าคิดว่าตัวเองเก่ง แล้วก็อย่าคิดว่าตัวเองว่ายน้ำเป็นนะครับ เพราะว่ากระแสน้ำในแต่ละจุดเนี่ยเรามองตาเปล่าไม่เห็นนะครับ แล้วก็เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ด้วย เพราะฉะนั้นเราก็เคารพต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์และเจ้าหน้าที่ที่เขามาดูแลเราด้วยนะครับ บริเวณนี้เขาเรียกว่าบ่อชุบตัวนะครับ ความลึกของบ่อนะครับ จะประมาณ 1 เมตรนิดๆนะครับ ก็ผู้ใหญ่ยืนนะครับ ก็จะอยู่ประมาณช่วงอก แต่ผมเป็นคนเตี้ยก็เลยได้อยู่ประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นเด็กก็แนะนำให้มีผู้ใหญ่อยู่ด้วย เราก็มาตั้งจิตอธิษฐานนะครับ สิ่งไหนที่เราทำไปรู้ก็ดีไม่รู้ก็ดีนะครับ หรือเป็นสิ่งที่เป็นอัปมงคล เป็นคุณไสยสิ่งไม่ดี เราก็มาขอชุบตัวกับพระแม่คงคาที่อยู่บนถ้ำนาคีนะครับผมก็ให้เราระลึกถึงคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะครับ คุณพ่อคุณแม่คุณบิดามารดาและครูบาอาจารย์นะครับ แล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานต่อพระแม่คงคาแล้วก็แม่นาคีให้ช่วยชำระสิ่งที่ไม่ดีสิ่งสกปรกให้หายหมดไปนะครับ แล้วตั้งจิตตั้งใจก็ชุบตัวกันได้เลยนะครับ แล้วเราก็จะเกิดเป็นคนใหม่ครับ แล้วก็ทำแต่สิ่งดีๆ สิ่งไหนที่ไม่ดีก็ให้ทิ้งไปให้หมดนะครับ ขอบคุณครับ